ถ้าเราหันไปด้านซ้าย เราจะบอกว่าเฮ แล้วก็ทำท่าด้วย เฮ อย่างเงี้ย
เฮ
แล้วต้องหันไปหาเพื่อนด้วยนะ หันไปสบตาเพื่อน เหมือนกับว่าส่งพลังไป <laughs> ส่งพลังไป ถ้าถ้าด้านซ้ายอ่ะต้องเฮ ถ้าด้านขวานะโฮ เวลาเราสื่อสารน่ะ เราต้องให้เขารู้เรื่องด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
โฮ
โฮ
เฮ
เฮ
เฮ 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 โฮ โฮ เฮ เฮ
เฮ
โฮ
เอา โฮ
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 โฮ โฮ
โฮ
เฮ
เฮ
เฮ โฮ โฮ
โฮ
โฮ
เฮ
เฮ
โฮ
โฮ
เฮ เฮ
โฮ
ถูกกัน
เฮ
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 เฮ โฮ โฮ
โฮ
เฮ
เฮ โฮ เฮ
เฮ เฮ
โฮ
โฮ โฮ
โฮ
โฮ โฮ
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 เฮ
เฮ
โฮ
เฮ
โฮ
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 เฮ
โฮ โฮ เฮ เฮ
เฮ
เฮ
โฮ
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 โฮ เฮ
โฮ
โฮ เฮ เฮ เอาเลยไปต่ออีก
โฮ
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 เฮ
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 เดี๋ยว
เฮ
เฮ
เฮ เฮ
เฮ
โฮ
โฮ
เฮ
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 โฮ
โฮ
เฮ
โฮ โฮ
โฮ
โฮ
เฮ
เราฝึกสติของตัวเราให้รอด แล้วมันจะส่งผลต่อทีมทั้งหมด เวลาที่มีการส่งอารมณ์หรือสื่อสารกัน การสื่อสารมันก็มีทั้งวจนภาษากับอวจนภาษา มันมีทั้งคำพูดแล้วก็มีทั้งกริยาท่าทาง อารมณ์ที่ส่งมาหากันเนาะ แล้วตอนเล่นมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อ่ะ ลองพากันวิพากษ์วิจารณ์เกมนี้สิ <laughs> เป็นยังไง
ต้องต้องต้องแยกสติ ทั้งแบบว่า รอเพื่อนส่งสารมาจากข้างๆ แล้วเราต้องคิดว่าเราจะส่งไปหาใครต่อ แล้วเราต้องพูดแล้วทำยังไง
เออ สนุกเนาะ แล้วก็ภารกิจยังไม่สำเร็จ ลองคุยกันซิว่าพรุ่งนี้เราจะตั้งที่เวลาเท่าไหร่ วันนี้หนึ่งนาทีอะได้สามสิบวินะ
เราต้องช้า เอาข้างเดียวไปเลย เอาเท่าไหร่ก็ได้
เริ่มที่หนึ่งนาทีก่อนก็แล้วกันเนาะ โอ้โห เมื่อเทียบกับนับลูกประคำได้สองร้อย <laughs> แต่ภารกิจอ่ะมันซับซ้อนขึ้น อ่า ไม่เรียกว่ายากหรอก เพียงแค่ว่ามันซับซ้อนขึ้น แต่เราต้องประคับประคองทีมเนี่ยให้ไปด้วยกันนะ เพราะว่าชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านี้ตอนทำงานนะ แต่อันนี้ก็เราก็ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าถ้าเราจะไปทางทีมอ่ะ เราต้องทำยังไง เราถึงจะช่วยกันให้ผ่านพ้นภารกิจไปได้นะ โอเค วันนี้ก็น่าจะแค่นี้นะคะ ฉันทำงานอย่างมีความสุข
สงบ
สงบ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
และทรงพลัง
และทรงพลัง